ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะในส่วนแรกนะคะเรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอดิศร นาวนนท์นะคะท่านรองอธิการบดีและท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งนะคะรวมถึงท่านประธานเครือข่ายสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะท่านดรชวลิตสิงห์สวยนะคะท่านที่ปรึกษาแผนงานวิจัยท่านศาสตราจารย์ดรเทิดชัยช่วยบำรุงนะคะพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายนะคะจากผู้ประกอบการมีทั้งในส่วนของทางท่านผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด เจ เอส เพ จากจังหวัดหนองคายนะคะทางคุณรัต ดาวันภูขาวทางรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีในส่วนของตัวท่าน General Manager จากบริษัท เจ สัน เทรดดิ้งนะคะมีในส่วนของ Influencer จากบริษัท เจ สัน เทรดดิ้ง และยังมีประธานกลุ่มวิสาหกิจนะคะอีกหลายกลุ่มนะคะทั้งในส่วนของทางเช่นจังหวัดอุดรธานีท่านผู้มีเกียรติท่านผู้บริหารสื่อมวลชนทุกท่านค่ะวิภารัตน์ ดีอ่องนะคะผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวันนี้เป็นเกียรติมีความยินดีอย่างยิ่งค่ะก็ในส่วนแรกก็ได้รับมอบนโยบายนะคะจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะคะท่านศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกธรรมทัศน์รวมถึงท่านปลัดกระทรวงอวนะคะที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับ ภาพของ มหาวิทยาลัยราชภัฏของเรานะคะในกิจกรรมเพื่อพัฒนาพื้นที่และก็ท้องถิ่นในหลายส่วนที่เห็นบทบาทหน้าที่และเห็นในส่วนของงานที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏได้เดินหน้านะคะเพื่อที่จะยกระดับเพื่อที่จะช่วยในการสนับสนุนให้กับตัวภูมิภาคนะคะช่วยในเรื่องของการนำองค์ความรู้จากงานวิจัยและนวัตกรรมนำในส่วนของภาคีเครือข่ายในการทำงานเห็นภาพในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งนะคะเมื่อสักครู่การแสดงนี้ตื่นตาตื่นใจมากนะคะน้องๆมหาวิทยาลัยราชภัฏยังคิดต่อว่าน่าจะได้มีการ พานำไปในส่วนกิจการอื่นใดนะคะของทางอวด้วยนะคะของทางอวชด้วยในส่วนของกิจกรรมแล้วก็การนำเสนอเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏภายใต้โครงการที่ได้ดำเนินการมาถึงช่วงปีที่สามนะคะ keyword สำคัญก็คือในเรื่องของการที่จะสร้างคุณค่า อัตลักษณ์นะคะพื้นถิ่นด้วยวิจัยแล้วก็นวัตกรรมนะคะในช่วงสามปีที่ผ่านมาเห็นภาพของการเติบโตของการทำงานโดยใช้กระบวนการที่เป็นมาตรฐานเราสามารถที่จะคัดกรองในเชิงของพื้นที่นะคะจากทั้งกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆนะคะเห็นผลิตภัณฑ์เป็นจำนวนมากน่าจะเกินร้อยแล้วนะคะที่เข้าสู่กระบวนการในการทำงานในลักษณะดังกล่าวเห็นในส่วนของโอกาสที่ดีๆให้กับพื้นที่และก็ชุมชนในการที่จะนำผลิตภัณฑ์นะคะนำในเรื่องของตัวอัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาสร้างให้เกิดสินค้าที่มีทั้งคุณค่าและก็มูลค่าเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เราสามารถเดินหน้าร่วมกันในการทำงานในการพัฒนา ในส่วนของการทำงานในช่วงปีหนึ่งกับปีสองเราจะเห็นในลักษณะของการทำงานในเชิงภาพรวมของการทำงานในความหลากหลายนะคะเราค่อยๆถอดบทเรียนในการทำงานร่วมกัน ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมีความเข้มแข็งในกลไกการทำงานใกล้ชิดกับพื้นที่ใกล้ชิดกับท้องถิ่นนะคะในส่วนที่เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นก็คือการเดินหน้าสู่การทำงานในปีที่สามตอนนี้เราเห็น งานที่เราจะ ทำในส่วนของตัวประเด็นเชิงมาตรฐานนะคะในเรื่องของการทำให้เกิดการยกระดับแล้วก็สามารถทำให้สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยได้เกิดการยอมรับอย่างเป็นมาตรฐานทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับสากลตรงนี้ค่ะตัวงานในปีที่สามเนี่ยจะเห็นลักษณะของดังกล่าวเนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราเล่าเรื่องนะคะคนเล่าเรื่องเนี่ยในส่วนของทางท่านผู้บริหารท่านนักวิจัยเนี่ยท่านก็ทำงานอย่าง ตั้งใจแล้วก็ใกล้ชิดกับกระบวนการแต่สิ่งที่จะเป็นผู้เล่าเรื่องได้ชัดเจนแล้วก็เห็นภาพของความสำเร็จมากที่สุดก็คือผู้ที่อยู่ในชุมชนนะคะผู้ที่อยู่กับท้องถิ่นท่านผู้ประกอบการที่ได้มีการสนับสนุนกับการทำงานดังกล่าวตรงนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยืนยันว่าความเข้มแข็งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเกิดขึ้นได้นะคะโดยสิ่งที่เราได้ร่วมมือร่วมใจกันในการทำงานวิจัยและนวัตกรรมสร้างโอกาสสร้างคุณค่าแล้วก็สร้างมูลค่าในการขับเคลื่อนค่ะในส่วนของแผนงานต่อเนื่องนะคะจริงๆมองในระยะที่ที่มากกว่าสามปีจริงๆในส่วนของการติดตามเชิงประเมินผลสำเร็จเราคงเห็นภาพของเชิงกระบวนการในช่วงสักสองสามปีแรกแต่ในช่วงระยะยาวต่อจากนั้นเนี่ยคงต้องเป็นระยะที่ที่มากขึ้นนะคะทางวชนะคะทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็ยินดีนะคะแล้วก็มีความตั้งใจที่จะให้การสนับสนุนกับแผนงานกับโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งนะคะในการทำงานเพื่อสร้างมาตรฐานให้กับผลิตภัณฑ์ให้กับตัว Product ที่เป็นความโดดเด่นของชุมชนในลักษณะรูปแบบต่างๆผลิตภัณฑ์มีความหลากหลายมากนะคะทั้งในเชิงหัตถกรรมทั้งในเชิงเครื่องมือเครื่องใช้อาหารนะคะและในเชิงของรูปแบบของกระบวนการจัดการ ทั้งหมดนี้ถ้าหากว่าตัวสถาบันการศึกษาไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนคงไม่สามารถที่จะทำงานให้เกิดภาพดังกล่าวได้อย่าง รวดเร็วนะคะแล้วก็เห็นภาพของการทำงานที่เข้มแข็งแล้วก็มีความชัดเจนในส่วนของการฉายภาพในช่วงสักปีสองปีมานี้ประเด็นเรื่อง บี ซี จี นะคะเป็นประเด็นเชิงนโยบายที่ทางกระทรวงอวท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างมากฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี เรื่องเล่าเหล่านี้ ทางมหาวิทยาลัยราช ภัฏก็เห็นภาพของการผูกโยงนะคะในการทำงาน เมื่อสักครู่ก่อนเข้ามาในห้องประชุมนะคะทางท่านผู้บริหารได้นำชมนิทรรศการ ทางด้านวิจัยเนี่ยท่านท่านเห็นว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ใดที่เกิดขึ้นจากการทำงานไม่ได้มองเฉพาะในส่วนแต่มองทั้งหมดว่าจะทำยังไงให้เกิดการใช้ประโยชน์จากตัววัสดุจากตัววัตถุดิบที่เกิดขึ้นจากกระบวนการอันนี้ค่ะเราตอบโจทย์ขณะเดียวกันในส่วนของตัวเชิงมิติสุขภาพนะคะเรื่องของการนำสารสกัดจากตัวพืชพันธุ์มาใช้ในเรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพดีขึ้นอันนี้ก็น่าสนใจนะคะขนม กุฎีจีนนะคะแล้วก็อีกหลายส่วนในเรื่องของตัว ผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นเรื่องของการปลูกพืชหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นไม้ผล สิ่งเหล่านี้ค่ะ ยังอยากเห็นภาพการเติบโตที่เกิดขึ้นจากงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏภายใต้การสร้างอัตลักษณ์นะคะพื้นถิ่นด้วยภูมิปัญญาแล้วก็นวัตกรรมค่ะก็ขออนุญาตนะคะในส่วนนี้ก็ขอบพระคุณที่ได้ให้ทางวช.ได้มีส่วนในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมการนำเสนอเผยแพร่ผลงานวิจัยของเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งนะคะปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อีกแป๊บเดียวก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเราคงเห็นแผนงานเห็นโครงการคุณภาพโครงการที่มีศักยภาพนะคะเพื่อยกระดับชุมชนเชิงวัฒกรรมเพื่อสร้างอัตลักษณ์พื้นถิ่นและภูมิปัญญานะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะเรามองทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นนะคะภายใต้ความร่วมมือระหว่างทางมหาวิทยาลัยราชภัฏและวช.อย่างต่อเนื่องค่ะก็ขอให้กิจกรรมครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ของการจัดงานทุกประการนะคะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านผู้การสำนัก